ปลูกกระจับนี่หลายปานใดอยู่นี่
อยู่ที่ประมาณ1ไร่ค่ะ
ในสวนเขานี่มีจักบ่
มีทั้งหมด3บ่อค่ะ
สาธิตวิธีการเก็บครับ
จับดูก่อนค่ะ ว่ามันจะแก่ไหม
อ๋อ
มันกดลงนี้คืออ่อนอยู่
ครับ ไป
แต่ถ้าลักษณะที่แก่แล้ว ไอ้ตรงเขาเนี่ย มันจะแข็ง
ครับ
มันจะแข็งจะกดไม่ลง อันนี้คือแก่
ครับ
อันนี้คืออ่อน คือแก่แล้วเก็บได้
ครับ
เก็บแล้วก็หักเลย
ขายจังใดครับพี่
ถ้าเป็นผลสดเนี่ย เราขายกิโล35 บาท 3 กิโล100แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้มแล้ว
ครับ ครับ
ทำให้สุกแล้ว ก็อยู่ที่กิโลละ50 บาทค่ะ
หลักๆแล้วเพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยังครับพี่
หลักๆแล้วเขาก็กินเลยค่ะ คือต้มไปแล้วเขากินไปเลย
อ๋อเอามันกินได้เลยบ่
ใช่ค่ะ เนื้อเขาจะเป็นสีขาวๆนวลๆหน่อย
อันนี้คือกินได้กินดิบได้กินสดได้
กินดิบได้ค่ะ กินสดได้
อ๋อเอาลองชิมมึงดู
เนี่ยค่ะ ให้กินเถอะอย่ามันยืง
<laughs> มีพิษบ่ครับเดี๋ยวหมายถึงว่ากินสดบ่มีพิษ
ยัง ไม่มีพิษค่ะกินได้กินสด
อ๋อ
มันสีบ่ยืงคือจังเขากินบักทั่วดินบักอีหยังสีได้ค่ะนี่คือกินได้นะคะ
ครับ อ๋อ
นี่กินได้
ถ้าต้มเหรอครับเป็นจังได
ถ้าต้มเขาเนื้อเขาจะแน่นขึ้น
ครับ
หนูเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ทำเกษตรไม่เป็น
อืม
แต่อันเนี้ยมันสามารถทำได้เพราะอะไรรู้ไหม เราไม่ได้ดูแลมันอะไรเลย
ครับ
แค่เราปลูกไว้ในน้ำแล้วก็ปล่อยให้เขาทำงาน พอถึงเวลาเราก็มาเก็บผล
ก็คือเฮ็ดเกษตรแบบคนขี้คร้านว่าซั่นไป
ใช่ค่ะ หนูเป็นคนขี้เกียจ
เออ
ค่ะ แค่นั้นเอง
ณปัจจุบันนี่รายได้เสริมของเฮานี่ได้เงินหลายปานใดครับ
โดยเฉลี่ยเลยวันละ500
บาทเคยเก็บได้หลายสุดนี่ประมาณจักบาท
เป็น 20,000 30,000 ต่อเดือนก็มี
ครับ
ซึ่งมันก็อยู่ได้สบายบ้านนอกอ่ะ
อ๋อ ครับ ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้นะครับอยู่ที่บ้านหัวขัวอำเภอเปื่อหน่อยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาเบิ่งเพิ่นปลูกกระจับสร้างรายได้นะครับสิไปเบิ่งว่าเพิ่นปลูกจังไดล่ะหรือว่าเพิ่นเฮ็ดการสร้างรายได้จังไดนะครับไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อพรพิเศษยนดัน ชื่อเล่นชื่อแปลกค่ะ ตอนนี้ทำเกษตรผสมผสาน แล้วก็ปลูกเป็นสวนกระจับเขาควายค่ะ
เดี๋ยวสิพาชมว่าปลูกจังได
ค่ะ
แล้วก็มีการสร้างรายได้แบบใดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ลงไปได้วะนี่
ได้ค่ะ
ของสีลงครับ
ลงมาเลยค่ะ
จังไดก่อน
เอา
เอา
นั่นแหละ
ปลูกกระจับนี่หลายปานใดอยู่นี่
คือที่เราเห็นในพื้นที่ตรงนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ1ไร่ค่ะ
ครับ หนึ่งไร่เฉพาะบ่อนี่
ใช่
ในสวนเขานี่มีจักบ่อ
มีทั้งหมด3บ่อค่ะ
ปาดสามบ่อนะครับตอนนี้พี่แปลกกำลังเฮ็ดอหย่างอยู่นี่
ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเก็บกระจับเขาควายค่ะ
สาธิตวิธีการเก็บครับ
นี่ค่ะ กระจับก็คือ
ก็คือ
ที่แก่นะคะ มันจะลักษณะนี้
อ๋อสิเป็นภูมิมั้งสิ
อันนี้คือตัวอ่อนของเขา มันจะเป็นพุ่มลักษณะนี้
ครับ
ใบเขาจะเป็นแบบนี้
ครับ อันนี้คือเขาเอิ้นยังไงเขาเอิ้นช่อหรือว่าจังได
อันนี้คือดอกของเขานะคะ อันนี้ก็คือเป็นต้นของเขาเลยค่ะ
ครับ
เป็นต้นของเขาเลย กระจับเวลาออกดอกเขาจะไม่ออกเป็นช่อค่ะ มันจะออกเป็นออกเดี่ยว
ครับ
ดอกเดี่ยวนะคะ มันจะมีเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เขาก็จะออกเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นชั้นๆ เป็นชั้น เป็นรุ่น เป็นรุ่นขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวผมขอเบิ่งใกล้ๆนะ
ได้ค่ะ อันนี้ก็ได้
นี่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็สิเป็นบริเวณของหัวเนาะครับที่มาของคำว่าเขาขจับก็คือลักษณะของเขามันสิคล้ายๆหั
ใช่ กระจับเขาควาย เขาควาย
วควายหัวงัวหัวควายเฮาเนาะครับเนาะเก็บจังไดครับบัดนี้จังผมถือมาสิ
เขาควายค่ะ อย่างขึ้นมานี้นะคะ จับดูก่อนค่ะ ว่ามันจะแก่ไหม
อ๋อ
นี่ค่ะตรงนั้นก็ได้
ครับ
อันนี้ก็คือว่ามันกดลงนี้คืออ่อนอยู่
ครับ
แต่ถ้าลักษณะที่แก่แล้ว
ไป
ไอ้ตรงเขาเนี่ย มันจะแข็งจะกดไม่ลง
ครับ อืม
อันนี้คือแก่
ครับ
อันนี้คืออ่อนไม่ได้หมายถึงว่าขนาดอาจจะลูกใหญ่กว่าแต่เขาก็ยังอ่อน
ครับ
ก็เป็นได้มันจะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของตัวกระจับของเขาเอง
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อ
นี่ถ้ากดไม่ลงนี่คือแก่แล้วเก็บได้เก็บแล้วก็หักเลย
อ๋อ ครับ อ๋อคือจังซี่เนาะครับเนาะเวลากดก็คือคมเขามันลงถ้ามันบ่ลงแสดงว่ามันสามารถเก็บแล้ว
แก่แล้ว
จะประมาณนี้ประมาณจักกิโลครับพี่แปลกครับ
มีประมาณ1 กิโลได้ค่ะ
ขายจังใดครับพี่
ถ้าเป็นผลสดเนี่ยเราขายกิโล35 บาท 3 กิโล100 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้มแล้ว
ครับ อืม ครับ
ทำให้สุกแล้วก็อยู่ที่กิโลละ50 บาท
ก็คือทางสวนกับแปรรูปให้โดยวิธีการต้ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลักๆแล้วเพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยังครับพี่
หลักๆแล้วเขาก็กินเลยค่ะคือต้มไปแล้วเขากินไปเลย
อ๋อเอามันกินได้เลยบ่
ใช่ค่ะ
กินจังไดครับ
จริงลูกสดก็กินได้เลยค่ะแกะนะคะเอาเขาพวกนี้ออกก่อนเพราะว่าตรงนี้มันจะคมร่องข้างๆแล้วก็แกะมันก็จะเป็นลักษณะนี้เนื้อเขาจะเป็นสีขาวๆนวลๆหน่อย
เอาสาธิตดูครับ อ๋อ ครับ ประมาณนี้ครับ
นี่ลักษณะนี้
นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้สิเป็นหัวนะครับเนาะ ที่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือกินได้กินดิบได้กินสดได้
กินดิบได้ค่ะกินสดได้
อ๋อครับเอาลองชิมมึงดู
เนี่ยค่ะ ให้กินถั่ว อย่ามันยึง คนเล่น
มัน มีพิษป่ะครับเดี๋ยวหมายถึงว่ากินสดมันไม่พิษ
นี่ ไม่มีพิษค่ะกินได้กินสด
เนาะ
มันสีบ่ยึงคือจังเขากินบักทั่วดินบักอีหยังสีได้ค่ะนี่คือกินได้นะคะ
ครับ อ๋อ
นี่กินได้
เอามาผมกินน้ำผมจะแบบว่านั่นนะ
แล้วผลเขาจะหวาน
อ๋อ ถ้าต้มเหรอครับเป็นตั้งแต่
ถ้าต้มเขาเนื้อเขาจะแน่นขึ้นเนื้อเขาเนื้อสัมผัสเขาเนี่ยจะอยู่ขึ้นอยู่กับความแก่ของหมากด้วยของผลเขาด้วย
ของหน่วยเขา
คือถ้าแก่ระดับแรกก็จะมีความหวาน ถ้าแก่ขึ้นมาอีกนิดนึงมันจะเกิดความหนึบในตัวเนื้อมัน
ครับ ครับ
แก่สุดเนื้อเขาก็จะร่วนเหมือนกับเม็ดขนุนเหมือนกับเกาลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คิดว่าจังใดก็ได้มาปลูกกระจับเนี่ยครับ
คือ ไปเห็นใน Facebook เลยค่ะที่เขาโพสต์ขายเราก็เลยสนใจเอ้ามันเป็นของแปลกแปลกสำหรับพื้นที่นี้นะคือที่อื่นอาจจะไม่แปลกแต่ว่า
อ๋อ ของแปลก ครับผม
พื้นที่เนี่ยมันแปลกว่าบ้านเรายังไม่ใช่บ้านเราไม่ปลูกเราไม่คิดว่าจะปลูกได้
บ้านเฮาบ่เลี้ยงว่าเถาไป ครับ
เราก็ทดลองปลูกที่20 ต้นก่อน
ครับ
หลังจากปลูก20 ต้น มันได้เฮ้ยมันได้ผลดี เฮ้ยเราน่าจะปลูกขายเพราะยังไม่มีใครทำเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำก่อนขายก่อนมันจะเกิดเป็นความต้องการของทางเหมือนกลไกการตลาดอะของมันไม่มีแล้วมันมีที่เราที่เดียวยังไงมันก็ได้ขายจริงๆอะเวลาปลูกเนี่ยนะคะเราต้องใช้ต้นอ่อนๆของเขาอย่างนี้
ครับผม อืม ครับ ครับ อ๋อเอาหากมันบ่
ที่ ใช่ค่ะต้องเด็ดมาอย่างนี้
อ๋ออันนี้คือ
ลักษณะนี้ต้นเขาต้องอ่อนๆอย่างนี้
ที่ตอนที่พี่แปลกไปซื้อน้ำเพิ่นสิได้แบบนี้มา
ใช่มันจะเป็นลักษณะมาอย่างนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วเขาก็ให้เหน็บ หรือว่าปลูกลงดินใช่เอาฝั่งนี้นะคะ
ก็คือเอาปลายเอาปลายเนียบดิน ครับ
ปลูกลงไปในดินเพื่อแม่เขาลอย
อืม
นะคะแล้วเขาก็จะทำงานเขาเองเขาก็ขยายไปของเขาเอง
ครับ
ค่ะเขาก็จะขยายไปลอง
อันนี้คือตอนได้มา20 อันปลูกได้ใส่ตอนนั้น
ใช่ ตอนแรกจะปลูกอยู่ที่คลองฝั่งด้านนู้น
อ๋อ ตอนนั้นตั้งใจว่าสิสร้างรายได้บ่
คลองเล็กๆไม่ค่ะอยากปลูกเพราะว่าอยากมีอะไรแปลกๆลงมาปลูกในนี้ว่าถ้าอันเนี้ยคนมะม่วงเขาปลูกแล้วกล้วยเขาปลูกแล้ว
ครับ ครับ
อะไรเขาก็ปลูกหมดแล้วค่ะ
อืม
เหลือแต่เนี่ย บ้านเรายังไม่มีคิดในใจแค่ว่าถ้าขายไงก็ได้ขายเพราะคนอื่นไม่มีขาย
ครับ อืม ครับ
มีแต่เราขาย
อืมตอนได้ขายที่แรกเนี่ยเป็นจั่งใดตื่นเต้นบ่
ได้ขายค่ะ มันก็ไม่เชิงตื่นเต้นค่ะแค่เก็บขึ้นมาแล้วก็ คนก็เขาก็สั่งแล้วก็โพสต์ลงในเฟซเราแล้วคนก็เอามาลองหน่อยก็ชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละครับเพื่อนใน Facebook
ครับ ผู้ใดมาซื้อครับมื้อนั้น ผู้ใดมาซื้ออ๋อครับ ครับ
ในพื้นที่เราก็ส่งแต่ว่า ปกติแค่ส่งในพื้นที่เนี่ยก็ไม่พออยู่แล้ว
ครับ
วันวันหนึ่งเพราะว่า
อืม
ส่วนมากวันวันหนึ่งเราก็ไม่ได้แบบว่าทำงานเฉพาะตรงนี้ที่เดียวก็คือว่าว่างเรามาเก็บ
ครับ ถือว่าเป็นอาชีพเสริมแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถือว่าเป็นอาชีพเสริม
ปกติพี่แปลก เฮ็ดอาชีพอิหยังครับ
ก็ทำนาค่ะ
อืมเป็นเกษตรกร
ทำนาใช่ค่ะเป็นเกษตรกรทำนา
ครับ
เป็นรายได้เสริมของ
ณปัจจุบันนี่รายได้เสริมของเรานี่ได้เงินหลายปานใดครับ
ปัจจุบัน ขั้นต่ำเลยนะ หรือว่าโดยเฉลี่ยเลยวันละ500
บาท
วันละ500ได้อยู่
500
500
ผู้ใดมาซื้อครับ
ก็คือว่าส่วนมากคือทุกคนตอนนี้เขารู้แล้วว่าเรามีขายเขาก็จะวันนี้เขาอยากเขาก็จะออเดอร์มาทาง Facebook
อ๋อ ครับ อืม
เราทุกวันนี้เราเก็บตามออเดอร์
ครับ
มีวันนี้มี 20โลวันนี้มี 15
อ๋อ ถ้าสร้างมาจั่งสิเก็บให้
ใช่ค่ะวันนี้มี10โลมี20โลเราก็เก็บตามนี้แล้วก็เตรียมให้เขาแค่นั้นเอง
อืม ครับ เท่าที่พี่แปลกบอกให้ผมฟังก็คือนอกจากขายอันผลกระจับแล้วก็ยังขายต้นพันธุ์ที่เป็นยอดพันธุ์คือจั่งเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่อยากเอาไปปลูกเขาขายจั่งใดครับ
เราขายที่ยอดพันละ5บาทค่ะ
ครับ
ยอดพันละ5บาทแล้วก็
ยอดพันละ 5 บาท
การจัดส่งคือจ่ายตามระยะทาง
ครับ
ก็บวกตามจัดส่งแค่นั้นเอง
ก็คือ ลูกค้าเป็นคนออกเอง
ใช่ค่ะ
ครับตอนเขาซื้อมาจากบาท
ยอดพันละ20
บาท คือขาย5 บาทท่านเนี่ย
จริงๆเราว่าเราสำเร็จแล้วเราอยากให้คนปลูกบ้างเราอยากให้คนอื่นที่แบบว่ายังคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรเป็นตัวเริ่มดีบางคนน่ะทำเกษตรไม่เป็น
ครับ อืม ครับ
ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงปลูกต้นไม้ก็ตายอะไรก็ตายหนูเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ทำเกษตรไม่เป็น
ครับ อืม
แต่อันเนี้ยมันสามารถทำได้เพราะอะไรรู้ไหมเราไม่ได้ดูแลมันอะไรเลยแค่เราปลูกไว้ในน้ำแล้วก็ปล่อยให้เขาทำงาน
ครับ อืม
พอถึงเวลาเราก็มาเก็บผล
ก็คือ
3 เดือน 4 เดือน4
เฮ็ดเกษตร
เดือนออกดอกถัดไปอีก4 เดือนคืออีก2 เดือน2 เดือนกว่าๆเราก็ได้เก็บผล
อืมก็คือเฮ็ดเกษตรแบบคนขี้คร้านว่าซั่นไป
ใช่ค่ะหนูเป็นคนขี้เกียจ
เออ
ปลูกอะไรก็ไม่งาม
ครับ
ค่ะแค่นั้นเอง
แล้วมื้อนี้เก็บหลายปานใดครับ
ยอดออเดอร์สั่งมา10 กิโลค่ะ
10 กิโลเก็บได้มื้อนี้เก็บได้แล้ว1
ใช่ค่ะ
กิโล
1 กิโลค่ะ
เดี๋ยวเราไปซอยพี่แปลกเก็บกันนะครับวันนี้เนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้นะครับวิธีเก็บก็คือ อันดับแรกต้องเช็คก่อนเช็คว่ามันอ่อนมั้นะครับระหว่างเขานี่ถ้าอันนี้คืออ่อนนี่บ่ครับพี่นี่เห็นบ่
ใช่ค่ะอันนั้นคืออ่อน
อันนี้ก็ถือว่าเอา
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็สิ
เขาจะต้องแข็งแข็ง
ถ้าก็สิปล่อยลงน้ำก่อนเนาะเราเวลาเก็บจังไดครับเก็บเป็นเถี่ยวจังซี่บ่
เราจะแบ่งพื้นที่โซนเก็บนะคะสมมติวันนี้เราเก็บ10 โลไม่สมมติอะเราเก็บจริงๆ10
ครับ
โลวันนี้ เราเก็บไปเราจำให้มันได้ว่าวันนี้เราเก็บถึงตรงนี้นะ พรุ่งนี้มีออเดอร์มาอีกเราก็เริ่มจากตรงที่เราเก็บเนี่ย
เก็บเป็นนาวะเถอะ
ผัดใช่ค่ะเก็บเป็นหน้าขึ้นไปเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
เก็บเป็นนาไปจั่งซี้ ก็ใส่อันนี่ล่ะเรือน้อยเฮานี่ล่ะ
ใช่ค่ะใส่เรือหน่อยนี่แหละค่ะแล้วก็เก็บเป็นหนาเป็นหนาเป็นหนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ เราจั่งซี้มันสิมีอั่นระยะเวลาเกิดใหม่บ่ครับมี
มีค่ะ
จักมื้อจั่งสิโป่งขึ้นมาใหม่
ก็ถึงบอกไงครับว่าจริงๆอย่างเงี้ย เราเก็บไม่ได้ใช่ไหมมันอ่อนใช่ไหม
ครับ
เราก็รู้ว่าระยะเวลาอย่างเงี้ย
อีกจักมื้อ
แล้วเราก็เก็บไปนี่รอบคือครบหนึ่งรอบในพื้นที่เราเนี่ยเราก็จะเริ่มมาเก็บที่เดิมเราก็รู้มันจะเริ่มแก่ขึ้น
ครับ เคยเก็บได้หลายสุดนี่ประมาณจักบาท
เก็บได้เยอะสุดแล้วคะ
เดือนนั้น
เดือนนั้นเหรอ
ครับ
วันละ500มันก็เยอะอยู่เป็น 20,000 30,000 ต่อเดือนก็มีซึ่งมันก็อยู่ได้สบายบ้านนอกอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
เราไม่ได้ใช้จ่ายอะไร
บ่มีต้นทุนหลายเนาะ
ไม่มีต้นทุนค่ะ <laughs> ไม่มีต้นทุนปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้
แล้วก็ปลูกเทื่อเดียวที่เหลือก็เขาก็แตกของเขาไปเอง
ใช่ถึงฤดูกาลเขายุบเขาก็จะยุบไปเราก็ปล่อยให้เขา
อ๋อ ครับ
พักต้นไปถึงเวลาเขาก็จะแตกออกมาใหม่สวยงามเราก็มาเก็บ
อืมครับ
มันจะอยู่ในช่วงห่วงประมาณทัก 2-3 เดือนที่เราทำได้จริงๆแต่ในช่วงที่ว่าเขาทำอันนี้จริงๆเราก็ขายยอดพันธุ์เราขายผลไม่ได้เราก็ขายยอดพันธุ์
อืม ช่วงที่ผลบ่ออกก็
ขายยอดพันธุ์ใช่ค่ะ
ขายยอด อ๋อได้ทั้งสองทางเลยตอนนี้
ก็คือได้ใช่ค่ะก็ได้ตลอดทั้งปี
ครับ
ได้ตลอดทั้งปีถ้าพูด
ณปัจจุบันเห็นพี่แปลกบอกผมให้ฟังว่าณปัจจุบันขายยอดนี่ได้ดีกว่าขายอันนี้แม่นบ่
ว่า ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าพูดตามจริงเราไม่ได้ตัดราคาในท้องตลาดนะคะเราไม่ได้ตัดราคาที่อื่นว่าที่อื่น20แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ทำอยากให้ลองทำอยากให้เริ่มการเกษตรที่ทำจริงๆอ่ะไม่ได้มองถึงรายได้นะ
อ๋อ ครับ ครับ
มันเป็นผลพลอยได้ที่เราได้ทำเอา
เพราะว่าเขาตั้งต้นว่าเป็นรายได้เสริม
ใช่ค่ะ
ได้ส่ำใดก็เอา
ใช่ค่ะ
เปรียบเทียบกับเฮ็ดนานี่ดีกว่ากันจั่งใด
อันนี้เหรอคะมันได้ทั้งปีอ่ะนามันได้แค่ฤดูกาลเดียวอ่ะ
ครับ
ต้องรอฝนอ่ะแต่ว่าเราจะมีช่วงฤดูเวลาเก็บยอดพันธุ์เนี่ยลูกค้าที่ว่าอยู่กับเราอ่ะเราก็จะบอกเขาตลอด
อืม
ติดตามผลตลอดว่าน้ำเป็นอย่างนี้นะอุณหภูมิแบบนี้นะ
ครับ
บอกปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวข้องว่าทำไมมันถึงไม่เจริญงอกงามเราก็จะถามเขาทั้งหมดติดตามเพราะว่าอยากให้เขาทำได้จริงๆทำเกษตรอ่ะทำคนเดียวไม่ได้หรอกต้องมีเพื่อน
อื มครับ ครับ
เพื่อนที่แบบว่าให้กำลังใจกันว่า เพราะเป็นอย่างเอาไหมของฉันกับเป็นคือกันจังสี่ไหม
อืม
ถ้าเฮาให้กำลังใจกันในกลุ่มเกษตรนำกันมันมีเกษตรกรละไม่ได้ว่าใครนะคะหลายคนที่แบบว่า บ่ได้ฉันเจียวผู้เดียวฉันย่านผู้นั้นได้ดีก็สัน แต่อย่าขันห้าบอกตรงกับบ่ได้ว่าเจ้าของดีแต่ว่า
อืม
ขันเฮาได้บอกทุกๆคนน่ะ
ครับ
เคล็ดลับบอกไปเถอะ
อืม
แล้วมันสิมีคนเป็นคือเฮาบอกแล้วปุ๊บ คนก็สิสร้างรายได้ได้คือเฮา
ครับ
พอสร้างรายได้ปุ๊บ มันส่งผลหลายอย่างเฮาก็บ่จนบ่หยังปัญหาต่างๆก็
อืม
บ่เกิดขึ้นจังซี่ไหมคะ
ครับสำบายใจ
ใช่ค่ะสบายใจ
ครับผม
นั่นเลยค่ะ
อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพสร้างรายได้ที่ลงทุนเทื่อเดียวนะครับเหมาะสำหรับคนที่ขี้คร้านเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ซุม
คนขี้คร้าน
ซุมมักนอนเว้นนี่ถูกใจเลยล่ะเนี่ย
หนูเฮ็ดงานแต่ยามมื้อแลงเด้อค่ะสิบอกให้
<laughs> ครับ นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากได้สายพันธุ์กระจับ หรือว่าอยากมาชมสวนกระจับของพี่แปลกก็มาได้ที่หม่องได้ครับ
มาได้ที่บ้านหัวฝายหมู่ 3 นะคะ อยู่ที่อำเภอเปือยน้อยค่ะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ช่องทางที่ติดต่อในการที่คนสนใจกระจับนะก็จะมีทางเพจบ้านสวนพอใจนะคะ แล้วก็ Facebook สมสมัยทันบานค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0937433299 ค่ะ
ครับสำหรับรายการเกษตรกรไทยมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่แปลกนะครับที่พาชมในแปลงกระจับของเฮานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ